สวัสดีพี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคนนะครับ มื้อนี้เฮาก็ลงเวรดึกมาหาแนวเฮ็ดอีกแล้วครับ ได้ก้อนฟาง เอ้ย บ่แม่น <laughs> เว้าผิด ได้เชื้อเห็ดเฟืองมานะครับ มื้อนี้เฮาก็สิปลูกเห็ดเฟืองไว้ถ้ากินนะครับ แต่ว่าจักสิได้กินบ่ได้กิน เพราะว่าปลูกเทื่อแรกนะครับ ก่อนอื่นเฮาก็ต้องยีเชื้อเห็ดนะครับ จากเป็นก้อนก้อนๆ ให้มันเป็นชิ้นละเอียดละเอียดละเอียดนะครับ นอกจากจะยีแล้วนะครับ เราก็ต้องมีใส่ปุ๋ยคอกนะครับ ปุ๋ยขี้งัวเฮานะครับ เอามาคลุกๆๆๆๆ ให้มันเข้ากันนะครับ หันสูตรอื่นเขาอาจจะใส่ฮำนะครับ ใส่แป้งข้าวเหนียวนะครับ แต่ว่าเฮาบ่มี มีส่ำนี้ก็ใส่สองอย่าง ลองเบิ่งว่ามันสิเกิดบ่นะครับ นี่ก็เป็นก้อนเฟืองที่เฮาเตรียมไว้นะครับ หดน้ำให้ชุ่มคืนหนึ่งนะครับ ทิ้งไว้ หรือบางคนเพิ่นอาจสิเอาไปแช่น้ำก็ได้ครับ แต่เฮาหดเอานะครับ เชื้อเห็ดที่เฮาเตรียมไว้ เฮาก็เอามายัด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 นะครับ ยัดใส่ฮูก้อนเฟืองนี่นะครับ อยากให้มันเกิดอันใดก็ยัดหม่องหั้นนะครับ เฮ็ดไปจั่งซี้จนทั่วก้อนเฟืองนะครับ จนกว่าเชื้อเห็ดเฮาสิเบิด เสร็จจากขั้นตอนนี้แล้วนะครับ เฮาก็สิหดน้ำอีกรอบหนึ่งนะครับ เอาเฟืองมาคลุมจักหน่อยนะครับ เดี๋ยวเฮาจะทำการคลุมผ้ายางหลังจากหดน้ำชุ่มนะครับ จากนั้นใส่ผ้ายางนะครับ อาจจะเป็นผ้ายางดำหรือผ้ายางใสก็ได้ครับ แต่เฮามีอันนี้ เฮาก็สิใส่ผ้ายางใสที่เฮามีอยู่นะครับ คลุมกันบ่ให้อากาศเข้านะครับ ให้มันอบอยู่จั่งซี้จัก 2-3 มื้อ เพิ่นว่าประมาณบ่เกิน 5 มื้อมันสิเชื้อเดินนะครับ เดี๋ยวเฮาสิมาเบิ่งอีกเทื่อหนึ่ง หาไม้มาทับส้นผ้านะครับ บ่ให้อากาศมันเข้าทั้งสี่ด้านเลย มื้อนี้ก็มีกำลังใจลูกสาวมาซอยนะครับ ซีอิ๊ว คลุมเสร็จแล้วเฮาก็ต้องคลุมผ้าอีกชั้นหนึ่งบ่ให้แสงแดดส่องนะครับ แต่หันผู้ใดเฮ็ดในสแลนหรือว่าเฮ็ดหม่องฮ่มใต้ต้นไม้อยู่แล้วก็บ่ต้องก็ได้ครับ แต่ของเฮาแดดมันส่องถึงนะครับ เฮาสิคลุมยางดำอีกเทื่อหนึ่งนะครับ อีก 5 มื้อมาเบิ่งครับ